ยุบหนอพองหนอมาค่ะคุณผู้ชมนะคะก็กราบสวัสดีนะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมนะคะเสียงเดียวกันที่นะคะบ่นเป็นเสียงเดียวกันก็คือสาวทำช่วงบ่ายสังเกตมาหลายคนแล้วนะคะว่าไม่แตกเลยน้ำเล่น3วันติดที่ไม่แตกนะคะคุณผู้ชมกับเกมสาวถ้ำแต่ว่านะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอะไรแต่เพิ่งมาแตกมันก่อนเมื่อวานก็ไม่แตกวันนี้ดูซิทุน888จะแตกอีกไหมแต่เมื่อวานทุน400มั้งนะคะทุน400แตกไป10,000กว่าโดนด่ายับนะคะคุณผู้ชมแต่คลิปไม่แตกไม่มีใครดูเลยฮัลโหล ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ทักกันเข้ามาถล่มทลายมากๆกับการปั่นยุทธ FC นะคะคุณผู้ชมนะมีได้มีเสียนะคะเมื่อวานได้2ยุทธไม่ได้2ยุทธนะคะแล้วก็จะมีอีกหลายๆท่านที่น้ำไม่เคยได้ นะคะได้ ปั่นยุทธให้เลย นะคะ ขอโทษไว้ณที่นี้กันด้วยนะคะคุณผู้ชมยังไงสำหรับท่านใดนะคะที่น้ำยังไม่ได้ปั่นให้แต่น้ำจะพยายามเฉลี่ยนี่คือเฉลี่ยแล้วนะคุณผู้ชมไม่มี FC ท่านเดิมเลยนะคะในต่อสัปดาห์นะคะคุณผู้ชมหรืออาจจะเพิ่มรอบให้อีกก็ได้นะคะเป็นวันอาทิตย์กับวันอะไรดี เสาร์อาทิตย์ก็หนักไปนะแม่นะคะก็เหนื่อยอยู่นะกับการปั่น FC คุณผู้ชมเป็นชั่วโมงอะต่อเกมต่อคนนะคะรวมๆแล้ว5ยุทธมีเป็นชั่วโมงไม่ต่ำมาบอกเลยไม่ต่ำกว่าชั่วโมงอะบอกเลยนะคะแบบ สุขจริงสุขจังสุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถอะนะ สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถอะนะคุณผู้ชม สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถอะนะ กรรมใครกรรมมันนะคะคุณผู้ชมกรรมใครกรรมมันนะคะ มาคุณผู้ชมนะคะสำหรับตอนนี้น้ำเล่น2ค่ายเกมด้วยกันนะคะจะมี นากา89กับ PG สล็อต89นะคะคุณผู้ชมนะกับสปอนใหม่คืออันหลังนะคะคุณผู้ชมนะก็ถ้าใครเล่นไม่แปะไม่แตกก็ย้ายนี้ก็ย้ายอยากย้ายก็ย้ายนะคะช่วงนี้นะรู้สึกว่าเกมเกลือนะคะเกมเกลือไม่ไหวนะแม่ช่วงนี้ต้นเดือนแข็งปัก จริง ตั้งแต่ต้นเดือนมา5เกมแตก2เกมงี้4เกมไม่แตกเลยอย่างนี้ฮัลโหล PG มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงปรับอะไรกันก่อนเนี่ย จะไม่แตกไม่จ่ายในช่วงนี้ไม่ได้ให้หน่อยนะขอร้องละ แตกมาหน่อยนะคะคุณผู้ชมขอร้องละพี่หนูขอละหนูไหว้ละกราบย่อแล้วล่ะคุณผู้ชม ไหว้ย่อแล้วล่ะคุณผู้ชม ไหว้ย่อแล้วล่ะคุณผู้ชม ว่ายย่อแล้วล่ะคุณผู้ชมมา คาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมบุจัมบุจัมบุมา สวยตุย สวยตุยไปเลย มาดิ มาดิ มาหน่อยดิ ก็มาดิครับ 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 ก็มาดิครับเบ็ดสี่ ฮาหลุยฮาหลุยเบ็ดสี่ฮาหลุยฮาหลุย เบ็ดสี่จะมาแตกดีแบบนี้ไม่ได้นะลูก ไปเรื่อยๆนะคะทุน888นะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะกับคลิปนี้จะรอดหรือไม่รอดจะปัวจะปังจะพังหรือเปล่าแต่รอบบ่ายน้ำไม่ชัวร์เลยนะกับเกมสาวถ้ำจริงๆมีแตกวันนั้นแหละ เอาคุณผู้ชมในอาทิตย์นี้น้ำบอกเลยถ้าใครไม่เชื่อนะคะว่าน้ำลงแต่คลิปแต่คุณผู้ชมลองติดตามดูนะสมทรงเอทีกับสมทรงเอที3เนี่ย2ช่องที่น้ำลงนะคะคุณผู้ชม4เกมอย่างที่น้ำบอก4เกมไม่แตกมีอ่ะมาวันหลัง4หรือ5เกมแตกไป2เกม วันหลังอีก4เกมแตกเกมเดียว เมื่อวานนี้อีก2เกมไม่แตกเลยแล้วก็ปั่น UFC วันนี้เดี๋ยวคอยดูคุณผู้ชมนี่เป็นอาทิตย์แล้วนะ ก่อนจะเกมแมวคุณผู้ชมไปย้อนดูกันได้เลยว่าน้ำเสียไปกี่เกม ได้เกมนั้นแหละ ได้ครึ่งๆอ่ะแต่เกมแมว 60,000 คุณผู้ชมแต่ว่าเสียเกมไปก่อนหน้านั้นแล้วประมาณ 20,000 รวมบะด้วย เอาจริงไม่ได้บอกตรงไม่ได้เสียแซงแกล้งทำบอก เบ็ดสี่มาทำไม โอ้เว้ย จะเพิ่มเบ็ดสักหน่อยก็ไม่ทันละ อย่าลืมนะคะใครที่อยากเข้ากลุ่มอยากพูดคุยนะคะคุยเล่นคุยหัวมัวตัวส่วนเหล่งไปได้หมดนะตอบช้าหน่อยขออภัยนะไม่ได้จ้างแอดมินตอบนะคะคุณผู้ชมนะน้ำพูดคุยเองนะคะช่องทางการติดต่อของน้ำน้ำคุยเองตอบช้าหน่อยขออภัยเมื่อวานนี้ท้องเสียจริงๆแล้วก็ลืมว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยคุณผู้ชมถ้าไม่งั้นนะน้ำปั่นตั้งแต่4 โมงนะคะน้ำจะปั่นให้ได้มากกว่า4ยุทธเพราะว่าหลายๆท่านที่ทักมาเนี่ย รออยู่นะคะหลายๆท่านหลายๆคนเลยแหละ หลายๆท่านหลายๆคนเลยแหละคุณผู้ชม ติดมา ติดมา พี่เบ็ดสี่ฟรีในฟรีกูจะรู้อะ เบ็ดสี่ฟรีในฟรีกูจะรู้อะค่ะคุณผู้ชม ได้ไงนี่สุยปึ๊ดเลยนะ ฮัลหลุย หน้าฟ้ามาปะล่ะ หน้าฟ้ามาปะล่ะ ทำดี โอ้โหอิ่ม โอ้อิ่มหน้าเขียวก่อนแล้วก็ต่อด้วยหน้าแดงก็ไม่มีอู้เสียดายหน้าแดงเด้อ เสียดายหน้าแดงเด้อคุณผู้ชม แล้วยังไง ยังไงหน้าม่วงแตกไปดี300อู้คูณ28คุณผู้ชมอีก6หมุนนะ อีก6หมุนแตกหน้าฟ้าหน้าเขียวหน้าทองหน้าแดงได้หมดมาตัวแพง ตัวแพงแผงฤทธิ์ หุยจะลุ้นฟรีในฟรีอีกเหรอ เอาดิแน่จริงๆไปดิ ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ฟรีในฟรี2รอบเป็ด4บ้าบอ เพราะซ้ำกำซัด ไหลเขียวอีกอุ้ยเป็นเบ็ด10ให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ อีเถาเอ้ยอีเถา อุยตาย มาอย่างนี้ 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 เดินอย่างหงอย่าลงอย่างหมานะคะคุณผู้ชม ไปต่อให้ได้อู้ได้ปัตตภีแล้ว คูณ46เคยได้คูณสูงสุด52มั้งช่วงจังหวะเกมแตก เป็นแสนนะคุณผู้ชมเมื่อปีที่แล้วนะ <laughs> เมื่อปีที่แล้วนะ เอาจริงดี เอาจริงดีคุณผู้ชมเอาจริงดีคูณ50คูณ50คูณ50ลายอะไรก็ได้ไม่เกี่ยง คูณ50ลายอะไรก็ได้ไม่เกี่ยงโอ๊ย อุ้ยแม่เจ้าคูณ54กูจะบ้าตายรายวันคุณผู้ชมเป็นเบ็ด4อีก เอาดิฟรีที่3สุดติง อุ้ย สูงสุดแล้วมั้งตัวคูณเนี่ยคูณ56เลยนะคะคุณผู้ชมฟรีในฟรี2รอบ เบ็ด4ฮัลโหล โอ้ กูจะรั่ว เศร้าเล่นได้ละมั้ง เศร้าเล่นได้ละมั้งเบสซี่น่ะ เศร้าเล่นไป สีเศร้าเล่นไป เศร้าได้เศร้าเด้อเศร้าได้เศร้าเด้อเบสซี่ โอ้ my god โอ้แม่เจ้ามันยอดมากเลยจอร์ดมาซื้อไม่แตกชัวร์ แตกเบ็ดสี่ไปแล้วเอาอะไรมาล่อล่ะ สวยอยู่ อย่าว่าเขา อย่าว่าเขาคุณผู้ชมมี9หมุนแต่ตอนนี้300แล้ว อุ้ยฟรีฟรี เอาหมดอะเอาหมดอะเบ็ด10เบ็ด20เอาหมดอะเอาหมดอะเอาหมด โอ้ย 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 โอ้ตายได้อยู่คุณผู้ชมถือว่าไม่แย่นะคะทุน888ซื้อไป 1,000 แตกไป 1,700 ก็ดีอยู่นะ มา ต่อเพิ่มเบ็ดวัดใจไปเลย ช่วงบ่ายอุ้ยเสียดายเบ็ดสี่มากฮัลโหล เกินปุ้ย60ละกัน อยู่ในจุดกึ่งกลางจะเอา50ก็เล่นบ่อยแล้วไปเบ็ดที่ไม่ค่อยเล่นมากแล้วกัน นาทีปฐมฤกษ์ บ่ได้บ่เสียบ่เหลือซ้ำเก่าโอ้ มา อุตตาย อุตตายขึ้น 3,000 ทุน888บ่เลิก มา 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 มาเลยพี่ชุย ไอ้น้องชาย อีเทาเบส60เลยได้อีเทา อย่าจือนะมึงอุ้ยคิวติด หน้าแดงบวกหน้าดอก 1,900มาคุณผู้ชม 1,900หน้าเขียวอะไรต่อได้ไหม หน้าเขียวอะไรต่อได้ไหมหน้าเขียว เขียวมาขอเตะด้วย โคตรดีโคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซด แอคอาร์คสมาร์ทด็อกไปเลย คูณ18รู้เรื่อง โอ้โห โอ้โหแม่เจ้าเสียดายเบ็ดสี่มากคุณผู้ชม พอจบปีนี้เลิกแล้ว ใน 5,000 ก็เอาว่ากู ดีกว่าไม่ได้เติมแรกอย่างน้อยก็บวกอะ อย่างน้อยก็บวกอะครับผม คูณ20หมุนท้าย อุ้ย อุ้ย 4,320จบเจ้าไม่เล้าหรือค่ะคุณผู้ชม มาเด เอาเด เอาเด พอเลิก 9,000 หนีก่อนคุณผู้ชมบวก 9,000 นะคะ วิ่เบ็ด60ทำไมมันไม่มาแบบนี้วะ ทำไมไม่เข้าฟรีในฟรีแล้วได้คูณ54แบบเมื่อกี้วะคุณผู้ชม อ่ะถือว่าของเกตเรชั่นในรอบบ่ายนะคะสำหรับเกมสาวถ้ำทุน888บวก 9,000 เติมแรกผ่านฉลุยชุยชิวไปต่อกับคลิปเทียนไปเจอกันที่ช่อง0 0 3ใครที่อยากเข้ากลุ่มอยากพูดคุยดูด้านล่างได้เลยจ้ะ